แยกส่วน ระหว่างรูปนามกับตัวเราได้ นั่นหมายถึงว่า ถ้าเวลาเรามีอาการเจ็บปวดหรือว่า ทางกายนะ มีอาการอะไรก็แล้วแต่ เราก็สามารถที่จะ แยกตัวเรา ออกมาจาก ไอ้รูปนามขันธ์ห้านี้ได้ แยกออกมา เราก็จะมีความทุกข์จากเวทนาเจ็บปวดต่างๆน้อยลง ทีนี้ เรื่องของความอดทนเนี่ยมาสเตอร์ก็เคย พูดให้ฟัง ไอ้อดทนเนี่ยมันเป็นสภาวะ สภาวะหนึ่งนะ มันเป็นสภาวะของเป็นเป็นสภาวะธรรม บางครั้งบางวันเนี่ยเหมือนกับเราอดทนอดทนนะ วันนั้นเหมือนกับสภาวะมันมันวิ่งเข้ามาเอง เหมือนขยันเนี่ย นะวิริยะความเพียรเนี่ย บางวันเนี่ยพอตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกโอ้โหมันสดชื่นมันอยากทำงานนะแล้วก็ทำงานทั้งวันเลยนะไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะ เออเนี่ยนะความเพียรมันมามันเอง นั่นแหะคือสภาวะของความเพียรที่แท้จริง ที่มันไม่ต้อง มันไม่ต้องอาศัยว่าจะต้อง อ่ามีลูก แล้วลูกไม่มีตังค์ซื้อนม เลยต้องขยันไปทำงาน ยกตัวอย่างเฉยๆนะ อ่า อย่างเนี้ย คือความเพียรมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยสภาวะธรรมของมันฟึบขึ้นมาเลยนะ มันก็เพียร ขยัน ไปเลยเช้ามานี่อาบน้ำอาบท่าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแต่งตัวแป๊บเดียวนะแล้วก็ไปทำงานขับรถไปทำงาน แล้วเวลาขับรถรถไม่ติดด้วยนะวันนั้นรถจะไม่ติดเลยนะ อ่า เวลาที่ธรรมะเขาทำงานเนี่ยเวลาสภาวะธรรมทำงานจริงๆนะอะไรมันขวางกั้นไม่ได้เลยนะ วิริยะมันจะเกิดปุ๊บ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  ไปถึงที่ทำงานปุ๊บก็จะมีงานเข้ามาปุ๊บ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 เราก็ทำงานเสร็จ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  อ่า ถ้าเสร็จตอนนั้นเราโน้มกุศลนะไม่ได้กุศลมากเลยนะทำงานด้วยความว่างเลยนะ นะ ทีนี้ความอดทนก็เหมือนกันมันเป็นสภาวะธรรมสภาวะหนึ่ง อดทนอดกลั้นขันติเนี่ย ขันติธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมที่ ที่สำหรับมีไว้สำหรับ รองรับเวทนาทางกายและก็ทางใจ นะ การที่เรายังไม่ ลดอัตตาได้เต็มที่เนี่ย ถึงแม้ว่าเราแยกรูปนามออกไปแล้ว เราคิดว่าไอ้นี่มันเป็นขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรา แต่มันก็ยังมีอาการเจ็บปวดอยู่บ้างเพราะว่า เราอยู่ กับรูปนามนี้มา หลายสิบปีเหลือเกิน นะ ยังไงก็ยังมีเยื่อใยกันอยู่ขอเจ็บ ให้ขันธ์ห้าสักหน่อยเถอะ นะขันธ์ห้าเจ็บร้อยหนึ่งเราเอามาสักสามสิบเอา ช่วยขันธ์ห้าเขาเจ็บ ไอ้สามสิบนี้เราจะบรรเทาด้วยอะไรใช่ไหม เราก็ต้องเอาตัว ขันติธรรมตัวนี้เอามา ขยี้มันไป มันเป็นสภาวะของ ขันตินี่บางทีถ้าเราโน้มมันมาเนี่ย เราไม่ต้องไปทนนะไม่ต้องไปอดไม่ต้องไปทนมากถึงขนาดที่ว่านั้น มันเกิดสภาวะขึ้นมาแล้วเราอดทนได้เอง เหมือนบางวันเนี่ยเราอดทนอดทนนะคนด่าเราอะไรเราเอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไมวันนั้นเราไม่ด่ากลับวะทำไมเราไม่สวนกลับวะเอ๊ะทำไมเราไม่ต่อยมันกลับวะอะไรเนี่ย ใช่ไหม เอ๊ะวันนั้นทำไมเราทนได้นั่นสภาวะมันมาเองมัน แต่ถ้าเป็นเราปกติตัวเราจริงอ่ะโอ้ ถึงไหนถึงกันประมาณนี้ใช่ไหม เพราะนั้นก็ เราทุกคนมาลองดูสภาวะของความอดทนเนี่ย ที่เป็นห่วงเพราะว่า เพราะว่า เจอกับคนคนหนึ่ง ที่เขาเก่งมาก เก่งโลกุตตรธรรมมากอ่า คือ เขาไม่สนใจเลยเรื่องรูปนามขันธ์ห้าเขาไม่สนใจเลย เขา เข้าอยู่ความว่างอย่างเดียว แต่พอว่าเวลาเรามันเจ็บป่วยหรือว่ามันมีอาการทางใจขึ้นมาเนี่ย มันไม่บอกเราแล้วแล้วขันธ์ห้าเนี่ย นะเราหนีมันไปไม่ไม่มันมันมันก็ไม่ถูกนะ เราต้องเข้าใจมันไปตามความเป็นจริง ถ้าหนีออกจากขันธ์ห้าเนี่ยหมายถึงว่า มันไม่ทำอย่างอื่นให้มันมีความเป็นความสุขแทนที่ว่ามามารู้สึกเจ็บปวดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ นอกจากว่าโดนมอร์ฟีนเข้าไปโดนไอ้ยาที่แก้ปวดแก้อะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาคนเป็นปวดปวดมากๆเนี่ยเขาก็จะให้มอร์ฟีน เนี่ย มาเซอร์ไม่มาเซอร์นี่ก็เคยปวดมากนะ เนี่ยปวด ท้องปวด โรคหัวใจนี่ก็เคย ปวดกล้ามเนื้อนี่ ปวดทนไม่ไหวเลยนะแต่ว่า นั่นแหละมันมีวิธีตรงนี้แหละที่จะทำได้ อันนี้เนี่ยมันถึงได้ต้องบอกว่า จะเก่งแค่ไหน นะจะแน่แค่ไหนนะ อย่าประมาทนะเรื่องของตัวเวทนา ทั้งทางกายและก็ทางใจนะ ทางกายเนี่ยก็รู้กันอยู่นะความเจ็บปวด นะ ไม่ว่าจะโดน ประตูหนีบมือเงี้ย ประตูหนีบมือเจ็บมากเลยนะเออ อดทนนะ เราต้องทนนะอดทนตึ๊บ แล้วก็แยกรูปนามทิ้งไปเลยนะ เนี่ยมันจะทนอยู่ได้แล้วมันจะแล้วเราก็จะมีสภาวะที่จะโน้ม MSR เข้ามาแล้วก็โน้มพลังงานเข้ามาซ่อมแซม ส่วนที่มันห่อเลือดเนี่ยใช่ไหม แล้วมันก็จะ เร็วเป็นการบำบัดรักษามันจะเร็วขึ้น การรักการดูแล คนไข้ที่เจ็บปวดมากๆที่ช้าเนี่ยเพราะว่า มันบรรเทาหายไปช้าเพราะว่า เพราะว่าคนไข้เนี่ย จิตไปจับอยู่ที่ความเจ็บปวดแล้วจิตไปจับอยู่ที่ ความกลัว เห็นไหมพอเจ็บปุ๊บก็กลัว กลัวก็ไปไปไปเจ็บที่ใจอีกความกลัวเนี่ยใช่ไหม ใจก็เจ็บกายก็เจ็บเนี่ยไม่ได้ กายใจนี้มันคือรูปนามขันธ์ห้าถอดถอนออกมา มันไม่เที่ยงมันเกิดดับบังคับไม่ได้ มันจะเจ็บมันก็เจ็บมันจะไม่เจ็บก็ไม่เจ็บแต่ตอนนี้มันเจ็บเราก็ถอดถอนออกมา ขณะที่เรา มองมันตามความเป็นจริงไม่ได้พอถอยมาปั๊บ โน้มขันติธรรมเข้าไป โน้มความอดทน มันก็จะไปสกัดอยู่สกัดอยู่ปุ๊บเราก็ถอยออกมาหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ดูตามความเป็นจริง นะโน้มพลังงานเข้ามา บำบัดดูแล ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคนะเทคนิคนึง เอาธาตุขันธ์เอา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 พลังงานเนี่ยเข้าไปเคลียร์ เรื่องของพลังชีวิตต่างๆเราก็เก่งกันอยู่แล้วนะ อ่ะก็เป็นห่วงกันแหละ ถ้าใครมีอาการ อันนี้เน้นทั้งทางกายและทางใจนะ ทั้งทางกายและทางใจ นะ เจ็บ สมัยก่อนนี่นะเขาบอกว่าเจ็บ กายไม่เท่ากับเจ็บใจนะ เจ็บกายนี่ สามวันเจ็ดวันมาหายแล้วแผล หาย เจ็บใจนี่มันเจ็บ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  ยิ่งคิดยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บยิ่งคิด ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ยิ่งคิด เนี่ยเราก็เป็นผู้มีปัญญาแล้วนะ ตอนนี้มาสเตอร์ ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น บอกเทคนิคทุกวิธีการแล้วนะ ก็ เจอสภาวะอะไรก็คิดว่าทุกคนจะมองมันไปตามความเป็นจริงได้ ถ้ามองไปตามความเป็นจริงได้ก็ขันติมันไว้ นะขันติแล้วก็เอาพลังงานเข้าไปเคลียร์ เอ็ม เอส อาร์ ไว้ รหัสเรามีไว้ อย่า เอาไปไว้เฉย เอ็ม เอส อาร์ สามครั้งแล้วก็พูดรหัสเข้ามา แล้วโปรแกรมมันลงไป เอ็ม เอส อาร์ คือทุกสรรพสิ่งจริงๆแล้ว เอ็ม เอส อาร์ คือตัวเรา นั่งคิดดูดีๆเถอะ เอ็ม เอส อาร์ คือทุกสรรพสิ่ง เอ็ม เอส อาร์ คือเนื้อเดียวกับทุกสรรพสิ่ง เอ็ม เอส อาร์ เป็นทั้งโลกุตระเป็นทั้งโลกิยะ เอ็ม เอส อาร์ คือตัวเรามีสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างมีสติแล้ว เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ คือตัวเราทำงานเห็นไหมทำงานด้วยความว่างมีสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่าง แล้วก็ทำงานไปกระบวนการทำงานต่างๆอยู่ที่ตัวเรา อ่ะทีนี้ก็ วันนี้ ได้เวลาสมควรและ ให้ทุกคน นำสิ่งที่มาสเตอร์พูดบอกไปเนี่ยนะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆมีอาการนิดๆหน่อยๆแล้วก็ลองทำไปก่อน นะ สมมติว่าเดินไปมดกัดเงี้ย เออมดกัดปกติเราก็ทนได้แหละเราก็ไม่ แต่ว่าเราลองใช้ วิชาการเนี้ย ที่มาสเตอร์ให้ไปเนี่ยเอาไอ้เรื่องมันง่ายๆก่อนเนี่ยมดกัดแมงจออะไรเนี่ยแล้วแต่ อ่า ลองดูมันจะหายสนิทหายเร็ว แล้วก็ พลังงานเข้าเร็ว หรือว่า ใครมันพูดอะไร สามีภรรยาพูด บ่นว่า โอ้ยเจ็บใจเหลือเกิน ฉันไม่